月影重云后，黑夜萧索，孤影寥落，红歌笑。
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับนิยายเรื่องร้านอาหารปี่เซียะนะคะ เข้าได้แต่ห้ามออกเล่มสามเนี่ย เป็นเล่มจบนะ เป็นนิยายกึ่งปัจจุบันกึ่งโบราณนะคะ มีสัตว์เทพยุคบรรพกาลอะไรประมาณนั้น เล่มนี้ก็จะเป็นเล่มจบเดี๋ยวพวกเราก็จะรู้ว่าน้องเวิร์นซีตายยังไงตายเพราะอะไร แล้วเถาเทียนั้นเกี่ยวข้องอะไรกับเวิร์นซีและพี่สาวของน้องนะคะ แต่ที่แน่ๆพี่สาวกับเถาเทียเป็นคนรักกันค่ะนิยายเรื่องนี้พระเอกชื่อผีชิว เป็นคนแต้ผีนะคะ นางเอกชื่อเหวินซี เนื้อเรื่องมีประมาณว่าปีศาจเฒ่าปี่เซียะออกไปทิ้งขยะข้างนอก แต่ทันทีที่โยนขยะลงไปในถังนะ ผีผู้ชายคนหนึ่งก็ล่วงลงมาในอ้อมแขน ผีบัณฑิตเหวินซี หน้าตางดงามดังบุปผาตัวเย็นอ่อนนุ่ม ปีเสียที่ถูกสวรรค์ลงโทษให้ร่างกายอ่อนร้อนละอุจนแทบจะทนไม่ไหวนำอีกฝ่ายมาเป็นหมอนกอดได้พอดีแต่ปีเซียกล้าสาบานต่อสวรรค์ เขาแค่นำผีตนนี้มาเป็นหมอนนอนกอดเท่านั้น แต่ทำไมถึงไม่มีใครยอมเชื่อ ปีเซียถึงจะมีด้ายแดงผูกเข้าด้วยกัน แต่หัวใจของฉันเป็นหัวใจคนโสดว่างั้นนะคะ เวินซีถูกผู้คนผนึกเอาไว้ในไหดอง ผักดองนักหลายร้อยปี สุดท้ายถูกปล่อยออกมาเห็นเดือนเห็นตะวัน แต่กลับพบว่าตัวเองที่ตายไปแล้วกว่าหกร้อยปีนั้นต้องกลายมาเป็นเมียเด็กเพื่อชดใช้หนี้ให้กับปีศาจเฒ่าอายุเกือบหมื่น หนำซ้ำยังเป็นเจ้าของร้านอาหารเอกชนที่ต้องจ่ายภาษีและชำระเงินกู้ตามกำหนดทุกเดือน เวิร์นซียังมีนีปีเซียที่ชีวิตย่ำแย่เหมือนเจ้าเป็นตัวที่สองหรือไม่ หลังจากเรื่องราววุ่นวายนานาประการ และทั้งสองก็ได้ร่วมเรียงเคียงหมอนกัน กลายเป็นสามีภรรยากันแบบงงๆ ผู้เฒ่าจันทราพาคนมาสัมภาษณ์ ปีเซียกล่าวว่าเพราะตนแยกขยะประเภทขยะได้ดี จึงหาเมียสวยๆได้ง่ายเป็นพิเศษ หรือพูดอีกอย่างว่าฉันเก็บเมียได้จากถังขยะ เก็บได้จากถังขยะจริงๆนะ ก็แต่กับเวิร์นซีนะคะ ผีชิวเนี่ยเสียเงินได้ นอกจากนั้นเนี่ยเครื่องประดับพ่อเปเรียบจริงๆ แถมกลัวน้องจะโกรธด้วยนะ เช่น น้องอยากได้โคมไฟอะไรอย่างเงี้ย ผีชิวก็จะบอกว่าที่บ้านมี เพราะเราก็มีของดีกว่านี้แพงกว่านี้นายจะเอาโคมไฟไปทำไม ถามแบบนี้น้องโกรธสิคะเลยพูดว่า เออ ฉันไม่ซื้อก็ไม่ซื้อสิ สะบัดหน้าสะบัดเสียงใส่ผีชิวไปอีก ผีชิวก็ได้แต่ง้อ แล้วก็ซื้อให้ ก็ได้ฉันซื้อให้ คราวนี้นายก็พูดดีๆกับฉัน ไม่โกรธฉันแล้วไหมอะไรประมาณนี้นะคะ บอกแล้วว่าผีชิวเป็นคนขี้เหนียว ผีชิวสายเปย์จะตาย ก็คือเปย์เฉพาะน้องเหวินซีอ่ะ เออ เล่มนี้นะคะ ผีชิวกับเหวินซีจะได้รู้ความจริงที่ว่าสกุลเหวินนั้นตายได้ยังไง มันเกี่ยวข้องกับพี่น้องเถาเทีย เถาเทียเป็นลูกชายของมังกรผู้เฒ่า เหมือนจะเป็นเทพอะค่ะ สถานะก็ไม่ธรรมดาเลยนะ แถมยังเป็นคนรักของพี่สาวเหวินซีอีกด้วย ในเล่มสองเนี่ยมันจะมีการแสดงชิงเงินรางวัลแล้วก็ยอดโหวตของผีชิวใช่ปะพี่น้องของเถาเทียก็มาประกวดด้วยค่ะนั่นคือหยาจื้อแต่เถาเทียเตือนว่าให้เหวินซีอยู่ห่างจากหยาจื้อให้มากหน่อยเพราะว่าหยาจื้อเป็นคนที่มีอ่าส่วนทำให้สกุลเหวินถูกประหารทั้งชีวิตทั้งตระกูลเลยเออเจ็ดร้อยปีก่อนตอนนั้นยุครุ่งเรืองของสกุลเหวินก็มีแบบเป็นฮองเตก็สกุลเอ่อฮองเฮาก็สกุลเหวินน่ะฮองเตสถาปนาแคว้นต้องการความรุ่งเรืองส่วนหยาจื้อให้ความสำคัญกับชื่อเสียงก็เลยส่งคนของตัวเองเข้าวัง แล้วก็ลอบเป็นขุนนางให้กับฮองเตใช้ตราหรือพวกสัญลักษณ์แล้วใช้แบบใส่สัญลักษณ์ของหยาจื้อเข้าไปเนี่ยเพื่อจะให้คนกล่าวไหว้แต่ตอนนั้นสกุลเหวินเป็นขุนนางทุนทัดทานจนกระทั่งเรื่องการใช้ตรานั้นตกไปความจริงแล้วเรื่องชะตากรรมของสกุลเหวินมันก็จะถูกใส่ร้ายอยู่แล้วแต่หยาจื้อเร่งให้มันเร็วขึ้น แล้วก็ มีแบบเป้าหมายชัดเจนมากขึ้นนะคะตอนที่สกุลเหวินถูกจับพี่สาวของเหวินซีถูกจับจับเหวินซีปลอมตัวเป็นตัวเองแล้วให้น้องชายเนี่ยออกไปจากคุกนะตอนนั้นพี่สาวคบกับเถาเทียอยู่ค่ะเถาเทียให้ยันคนรักไว้แต่พี่สาวดันเอาไปให้น้องชายหนีและหยาจูรู้เรื่องแล้วค่ะก็เลยให้อีกคนคือเหมือนจะเป็นขุนนางคนหนึ่งแล้วจากนั้นก็ฆ่าเหวินซีลงคาถาแช่งชักหักกระดูกจากนั้นก็ไม่สามารถกลับไปเกิดใหม่ได้อีกเล่มสองหยาจื้อมาปลดผนึกความทรงจำของเหวินซีให้รู้เรื่องในเจ็ดร้อยปีก่อนเพราะเข้าใจผิดว่าเหวินซีเป็นพี่สาวของเหวินซีนะคะแล้วก็เป็นอดีตคนรักของเถาเทียและมาอยู่กับผีชิวจุดประสงค์คือจะยุยงให้ผีชิวสู้กับเถาเทียแต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่เจ็ดร้อยปีก่อนหยาจื้อเป็นบุตรมังกรก็จริงแต่ชอบก่อเรื่องพอพ่อตายไม่มีใครคุ้มกะลาหัวก็เลยอ่าก่อเรื่องจนกระทั่งท่านสวรรค์ลงโทษให้ไปขังอยู่ในภูเขาตลอดระยะเวลาหนึ่งปีน่ะสามารถออกมาข้างนอกได้ไม่กี่วันเรื่องน้ำตาเงืองนางเงือกผิดกฎหมายก็เป็นหยาดจื้ออยู่เบื้องหลังทางนั้นในโลกของผีชิวปัจจุบันร่วมกับมนุษย์มีการเปิดร้านอาหารขึ้นชื่อว่าเป็นปี่เซียะปี่เซียเป็นสัตว์มงคลหาเงินเก่งเป็นตัวเรียกทรัพย์แต่ผีชิวไม่เข้าใจนะว่าเคยมีเรื่องกับหยาจื้อตอนไหนแต่นัดว่าหยาจื้อเกลียดเถาเทียมากกว่าก็เลยอยากจะยุให้กัดกันแต่สองคนนั้นเขาก็ฉลาดค่ะไม่ได้กัดกันให้เห็นหยาจื้อก็เลยโมโหแล้วก็เออนั่งไม่ติดอ่ะเขาทำไมไม่ทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยมาเล่มสามนะคะเท่าแก่ผีจะแต่งงานแล้วก็เลยต้องสร้างร่างให้เหวินซีก่อนต้องสร้างมาจากรากบัวกระดูกมังกรส่วนที่แข็งที่สุดอันนี้เถาเทียมอบให้ผีชิวเองเถาเทียเป็นลูกชายคนโปรดของมังกรเลยได้กระดูกส่วนที่ดีที่สุดไป กระดูกที่สำคัญต่อการสร้างร่าง นอกจากนั้นยังใช้สมราคาแพงเข้ามาสร้างด้วย ผีชิวขี้เหนียวปานนั้นจะยอมจ่ายไหม สรุปว่ายอมจ่ายค่ะ เพื่อสร้างร่างให้เหวินซี จากนั้นผีชิวจะแต่งงานกับน้อง การแต่งงานมันก็ต้องมีอะไรกันถูกต้องไหมคะ ผีชิวหมกมุ่นเรื่องบนเตียงมาก นางบอกว่า เออ ถ้าสร้างร่างเสร็จเมื่อไหร่จะจับเหวินซีแต่งงานแล้วขึ้นเตียงกันเลย ผีชิว เป้าหมายเขาชัดเจนนะว่าอยากจะทำอะไร การแต่งงานของผีชิว มันมีแบบจีนกับแบบฝรั่งใช่ปะ คนขี้เหนียวอย่างผีชิว เอาหมดเลยค่ะ เชื่อไหม แต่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 อย่าลืมเรื่องหยาจื้อนะคะว่าอีตาคนนี้หลังจากถูกจองจำใต้ภูเขา แล้วผีชิวจะแก้แค้นแทนเมียยังไงบ้าง เพราะเปิดมานี่ พี่แกมัวแต่สร้างเรื่อง สร้างกายเนื้อของเมีย ตอนนี้น้องเหวินซีเป็นวิญญาณไม่มีร่าง พี่แกว่าหลังจากสร้างกายเนื้อแล้ว จะชวนเมียขึ้นเตียง พี่แกมีภารกิจพี่ต้องพิชิต ใครก็ห้ามเรื่องนี้ไม่ได้ เขาเรียกว่ามีปณิธานแน่วแน่ คือถึงมันจะโคมนะคะ แต่ว่าเลิฟซีนมีมาเสิร์ฟกรุบกริบนะ เอาเถอะ ได้สามีมาทำการค้าขายเก่ง เอาแต่เงินเข้าไปไม่มีเงินออก ผัวเล่นหุ้นไม่ได้ เพราะปี่เซียะเป็นตัวเรียกเงิน และไม่และไม่มีกฎว่าเมียจะเล่นหุ้นไม่ได้นะคะ แต่ว่ามันมีกฎว่าห้าม ห้ามผีชิวอะเล่นหุ้นเล่นหวยอะไรทำนองนั้นอะผีชิวเขาก็จะให้ลูกน้องอะไปเล่นหุ้น เออ ไปเล่นหวย พอได้แบบได้รางวัลมาปุ๊บเขาก็จะแบ่งให้ลูกน้อง ในเมื่อผัวไม่ซื้อรถ เมียก็ซื้อให้ผัวขับไปเลยจ้า งานแต่งงานเถาเทียมาร่วมงานด้วย จากตอนแรกที่คิดว่าเถาเทียน่ะพี่แกเป็นตัวร้ายแต่ปรากฏว่าเป็นคนรักของพี่สาวช่วยพี่สาวแต่พี่สาวสละให้น้องชายหนีไป แต่น้องชายเองก็หนีไม่รอด ถูกฆ่าและถูกแท่งหักกระดูกไม่สามารถไปเกิดใหม่ได้อีก คิดรู้ว่าถ้าเป็นพี่สาวหนีไปแทน ผู้หญิงโดนฆ่าแบบโหดเหี้ยม จะมีอะไรดี พอเข้าหอนะ ชั้นบนผีชิวเข้าหอกับเวิร์นซี ทิ้งลูกน้องให้ทำงาน น่าสงสารไหมคะ เท่าแก่ หนี ลูกน้องไม่ทำงานแต่ดันไปนอนกับเมีย มันตลกมากคือตื่นเช้าแล้วเมียจำอะไรไม่ได้ จำได้แต่ว่าตัวเองซื้อรถ เอาหมอเข้ามาตรวจเวิร์นซี พบว่าผนึกความทรงจำของเวิร์นซีอันสุดท้ายถูกปลดปลดผนึกแล้ว อีตาผีชิวนางเลยว่า เต้งอะลีลาดี นอนกันลีลาดีขนาดนี้เมียก็เลยความทรงจำกลับมา ในนิยายไม่ได้ใช้คำว่านอนด้วยกันนะ แต่ใช้คำว่าเอาค่ะ ไม่กล้าพูดนะ กลัวคนฟังแล้วจะฟังไม่ได้ ที่นั้นเล่าไปตอนต้นว่า พี่สาวของเหวินซี นางให้น้องหนีออกมาแล้วโดนทรมานแล้วค่ะนั่นแหละ ไม่ว่ายังไงเหวินซีก่อนตาย เห็นหน้าของเถาเทีย ที่นัดพูดไปตอนต้นนั่นแหละว่า คนปลอมตัวมาเป็นเถาเทียคือหยาจื้อหยาจื้อกับเถาเทียเป็นพี่น้องกัน จุดประสงค์คือตั้งใจให้พี่สาวเหวินซีเห็นก่อนตายในเจ็ดร้อยปีก่อนว่า คนที่ทรยศนางคือเถาเทีย แต่ความจริงเถาเทียรักนางมากกว่าอะไร แต่ผีชิวก็รู้มาตลอดว่าลูกมังกรแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกันหยาจื้อกับเถาเทียไม่ถูกกันแต่ทุกครั้งก็ล้วนแล้วแต่ว่าทำตรงๆไม่เคยมายุ่งกันกับคนนอกตระกูลเวินดันมาขวางทางหยาจื้อหยาจื้อเลยเล็งให้ตระกูลเวินพินาศเร็วขึ้นเท่านั้นแต่ว่าทุกคนที่มีส่วนเรื่องในเรื่องนี้นะก็ได้รับผลกรรมการกระทำไปหมดแล้วส่วนหยาจื้อเองก็ได้ถูกลงโทษในภูเขาเช่นกันอันนี้คือสามารถออกมาได้ปีละสองวันนะคะจากตอนแรกที่แบบออกมาได้แบบนานๆหลายเดือนแต่ตอนนี้เป็นปีละแค่สองวันแต่ว่าถึงจะออกมาไม่ได้นะก็ยังมีลูกสมุนให้ช่วยทำงานส่วนต้นไม้มารอบเอ่อสังเกตการเวินซีก็มาจากหยาจือนี่แหละพ่อผีชิวเป็นหลักรับรถปุ๊บนะเวินซีกลัวมากพ่อผีชิวหัวร้อนจัดโดนหยามหน้าจ้าว่าขับรถห่วยอีตาผีชิวเลยบอกเวินซีว่าดูท่าเจ้าจะไม่เหนื่อยงั้นคืนนี้ข้าทำต่อนะเรื่องบนเตียงพี่ชัดเจนนะแต่เวินซีบอกว่าไม่เอากลางวันทำแล้วอีตาผีชิวเลยบอกว่าเก่งไม่เกี่ยวสิกลางวันคือกลางวันกลางคืนคือกลางคืนไม่นับตกลงกลางวันกลางคืนก็ไม่เว้นเลยค่ะผีชิวผีชิวเลยว่าข้าอยากให้เจ้าตั้งท้องมันต้องทำได้สิเวินซีเลยว่าข้ารู้ทันนะเจ้าแค่อยากจะมีอะไรกันแล้วนอนทั้งวันไม่ต้องทำงานนอนกลิ้งบนเตียงนั่นแหละก็ว่าไม่ได้นะคะมีเมียอยากนอนกับเมียไม่ผิดแต่ถี่เกินไปนี่มันเมื่อยใช่ไหมล่ะอีตาผีชิวใช้เลนหน้าปากแจ๋วว่าทำไมต้องทำบนเตียงล่ะในเมื่อในบ้านก็มีทั้งโต๊ะเขียนหนังสือห้องน้ำอ่างอาบน้ำก็ไม่เลวนะและสองคนนี้ก็ก็เถียงกันในรถว่าจะไปทำที่ไหนทำกี่ครั้งในคืนนี้เออเถียงกันเรื่องอะไรเนี่ยผีชิวนี่มักมากจริงๆไปไปมามาเนี่ยจะหาให้เพื่อนช่วยเบิร์นซีที่สุสานสาธารณะแต่เฟิงตูถ้าทุกคนเคยอ่านเล่มหนึ่งเล่มสองมาจะเห็นว่าเฟิงตูเป็นเพื่อนของอ่าผีชิวแล้วก็คอยช่วยผีชิวตลอด เฟิงตูสามารถดูอดีตก่อนตายของคนได้แล้วก็ยังเป็นเพื่อนกับผีชิวเป็นเพื่อนสนิทเลยแหละเออจำได้ว่าตอนสร้างกายเนื้อให้อีตาผีชิวใช้เลือดตัวเองด้วยคือมันไม่จำเป็นต้องใช้เลือดพี่แต่ผีชิวอยากให้เขาพึ่งพาพี่แกให้มากหน่อยอะไรประมาณนั้นวางแผนมาดีจ้ารักเขาอะไรก็เป การตายของสกุลเหวินนั้นไม่ได้ตายปกติไม่ใช่การประหารครั้งเดียวแต่เป็นการประหารผู้ชายอ่าต้องถูกล้อกระดูกจนตายผู้หญิงถูกตัดเอวจนตายนะคะทรมานไหมมันทรมานนะเว้ยดังนั้นคนที่ป้ายสีสกุลเหวินสกุลเหวินถูกประหารชีวิตทั้งหมดส่วนคนใส่ร้ายก็ถูกประหารเช่นกันแล้วอย่างสิ้นลูกสิ้นหลานเช่นกันคือประหารแบบนี้มันเจ็บนะไม่ตายทีเดียวแต่ค่อยๆตายเพื่อนเลยถามว่าแล้วจะเอายังไงกับหยาจื้อแน่นอนว่าผีชิวไม่ปล่อยไปแน่นอนผีชิวไม่ใช่ประเภทที่มีแค้นแล้วไม่ชำระเพื่อนว่าแล้วนายจะฉีกหยาจื้อหรือไงผีชิวเลยบอกว่าตอนนี้มันทำอะไรไม่ได้หรอกนอกจากว่าจะติดตามจัดการเออเล่นเล่ต่อไปอะไรประมาณวางแผนเออให้รัดกุมว่าจะทำยังไงผีชิวอะนอกจากจะหาเงินเก่งแล้วเรื่องสกปรกก็ทำมาไม่น้อยเหมือนกันแล้วก็แต่ละเรื่องอะเขาก็ทำเนียนด้วยนะไข่มุกที่ผีชิวทำให้ โดนจับนั้นก็เป็นสิ่งที่หยาจือต้องการ ผีชิวยังคิดอยู่ว่าจะเอาน้ำตาไข่มุกน้ำตาเงือกไข่มุกพวกนั้นไปทำไมหยาจือมีแผลที่ขาเดินไม่ถนัด แต่อีกประเด็นหนึ่งเหมือนที่ผีชิวคิดนั่นคืออาจจะต้องการเชื่อมดวงวิญญาณของพ่อให้กลับมา แล้วกลับมาทำไมล่ะ เพื่อนก็เตือนดีๆนะ เพื่อนของผีชิวแต่ละคนคือจริงใจกับเพื่อน ใครได้เพื่อนแบบนี้คือต้องรักษาไว้ค่ะ ตอนนี้ผีชิวแค้นหยาจือมากกว่าเลยว่า เฟิงตูชะตาของฉันเกี่ยวข้องกับแว่นแค้น ทั้งยูสาเหตุและแปดเปื้อนผลกรรมแล้ว เดิมทีผีชิวก็เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ยิ่งไปกว่านี้บัญชาสวรรค์เขาก็เอาทับหยาจือไว้ เป็นการทรมานจะเป็น การตายกำหนดไว้แล้วเช่นกัน แต่ต้องการผลักดันให้ตายเร็วกว่าเดิมเท่านั้น คอยดูค่ะว่าผีชิวจะจัดการยังไง เฟิงตูเลยบอกว่าแล้วจะพูดเช่นนี้ก็ไม่ผิดแต่คนที่ฆ่าหยาจือต้องไม่ใช่ผีชิวหรือเวินซี ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นกรรมใหญ่ ความผีชิวรักเมีย ไม่เคยให้เมียได้เท้าติดดินเลยค่ะ อุ้มไปนอน อุ้มอาบน้ำอุ้มออกไปเที่ยว สายเปย์ทาสเมียป่านนี้ ดีอย่างนี้มีที่ไหนนอกจากผีชิว แล้วเท่าแก่ผีแซ่ผีเนี่ยเขาชอบโดนน้องเหวินซียั่วนั่งทับตัวอะไรอย่างเงี้ยอ้อนผู้ชายเก่งนะคะ แต่ร่างเดิมของผีชิวเป็นแบบไหน เป็นสัตว์เทพในตำนานที่มีความสำคัญในวัฒนธรรมจีนนะคะ โดดเด่นโดยรูปร่างที่ผสมผสานระหว่างสิงโตและมังกร โดยมีลำตัวคล้ายสิงโต ส่วนหัวนะคะ แล้วก็ปีกเหมือนมังกร สร้างตำนานบางตำนานเนี่ยอาจจะมีเขาลักษณะพิเศษเหล่านี้นะไม่เพียงแต่ทำให้ปีเสียดูโดดเด่น แต่ก็ยังมีความหมายลึกซึ้งในด้านโชคชะตาและความมั่งคั่ง ดังนั้น ในราชวงศ์อื่นๆเนี่ยเขาก็นับถือปีเสียแล้วก็บูชาปีเสียอ่าแล้วหยาจือเป็นอะไรเป็นลูกมังกร เออ ในนิยายเรื่องนี้ก็มีเกร็ดด้วยนะคะสำหรับอ่าปีเสีย คือบรรยายว่าผีชิวใช้เตียงแทนเรือ เอาตรงๆคือไม่ต้องบรรยายแล้วไหมคะว่าฉากบนเตียงมันเป็นยังไงของสองคนเนี้ยมันกระดากปากมาก ผีชิวอ่ะเขาก็โดนดึงเกล็ดตอนนอนด้วยกันแล้วเจ็บไหมมันก็เจ็บ แต่ผีชิวชอบมากค่ะ ความฟินมาพร้อมกับความเจ็บ พอนอนด้วยกันเสร็จนะ คือพี่แกคืนร่างเดิมเอาตัวกอดเวิร์นซี แล้วน้องชอบเล่นหางผีชิวนะ และถามผัวว่าเจ้าเก็บผ้าที่ตากไว้หรือยัง โห นี่มันทาสเมียชัดๆทำกับข้าวล้างจานซักผ้าเก็บผ้าเป็นสารถีแบบนี้ ผู้ชายในฝันเลยค่ะ เถาทีน่ารักนะคะ ตอนแรกนะก็ยังคิดอยู่ว่าอีตาเถาทีเกี่ยวข้องกับเหวินซียังไง ที่ตึงวิญญาณช่วยเหวินซี เอาอ่าช่วยเอาพลังตัวเองดูแลเหวินซีคือทำเพื่ออะไร แล้วยังสั่งเหวินซีไปให้ผีชิว ผีชิวเหมือนจะแค้นเคือง เออ ก็หลอกเก่งนะ ที่แท้ผีชิวกับเถาเทียเป็นเพื่อนสนิทกัน เถาเทียเป็นคนรักของพี่สาวเหวินซี และเรื่องเนี้ยพี่น้องทำกับข้าวห่วยแตกจริงๆ แล้วแบบเชื่อฟังของเถาเทียนะ เมียบอกว่าให้ใช้เงินคืนผีชิว ดอกเบี้ยเท่าไหร่ทบต้นทบดอกเข้าไป เถาเทียเลยบอกว่าข้าจะทำทุกอย่างที่ก็ล้วนฟังเธอ ถ้าไม่พอเดี๋ยวไปทำงานเลี้ยงสาวน้อยอย่างเธอเอง ในสมัยก่อนเนี่ยพี่สาวของเหวินซีนะคะ พี่สาวของเหวินซี เอ่อไม่ใช่พี่น้องแท้ๆเหมือนจะเป็นลูกอ่าอนุอะค่ะแต่ว่าเวินซีก็นับเป็นพี่สาวจริงๆรักเหมือนพี่สาวจริงๆแต่นางอะทำกับข้าวห่วยแตกมากเวลานางทำกับข้าวใช่ปะ นางก็จะบอกว่าเออนายอะช่วยขนของไปช่วยพี่หน่อยเออสุดท้ายเนี่ยนางก็ต้องเสียเงินให้กับน้องชายเป็นค่าปิดปากเพราะว่าทำกับข้าวทีไรอะเออครัวมันจะระเบิดทุกทีลำบากชาวบ้านชาวช่องเขาส่วนเถาเทียก็ไม่ได้ต่างจากพี่สาวเหวินซีสองคนนี้ไม่ต่างกันเลยค่ะก็คือ อ่าเวลาเขาจะไปชกไปต่อยกับใครที่ไหนอ่ะเขาก็จะให้ปี่เซียเออเขาก็จะให้ผีชิวอ่ะคอยดูต้นทางให้แต่สุดท้ายปี่เซียไม่เคยเสียเปรียบนะได้เงินจากอ่า เถาเทียตลอดเลยเออค่าปิดปากอ่ะเพื่อนรักเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดนะคะผีชิวพี่สาวเหวินซีเลยบอกว่าให้ไปแบกหามส่วนนางอาจจะอยู่บ้านวันเทศกาลหยุดแล้วค่อยกินข้าวกับเหวินซีครอบครัวจะได้พร้อมหน้าพร้อมตากันพอเถาเทได้ยินว่านางจะทำกับข้าวก็เลยบอกว่าอย่างอื่นล้วนได้หมดยกเว้นทำกับข้าวเดี๋ยวข้าทำเองนางไม่ต้องทำเดิมแล้วคนในครอบครัวทำกับข้าวกินกันเป็นเรื่องดีแต่สำหรับพี่สาวเหวินซีแล้วความรู้สึกของเถาเทียถ้าให้เมียทำกับข้าวเกรงว่ามันมงคลจะเป็นงานศพเอาทำกับข้าวห่วยแตกบัดซบเลยใช่ไหมนางเลยว่าข้ารู้สึกว่าข้าทำกับข้าวได้เก่งมากเถาเทียเลยบอกว่าขนาดเจ้ายังไม่กินอาหารฝีมือตัวเองเลยนั่นผัวยังรู้ว่าเมียไม่ทำกับข้าวทำกับข้าวห่วยแตกบัดซบห่วยแตกก็ช่างเถอะขนาดตัวเองยังไม่กินอาหารฝีมือตัวเองอะเถาเทียยังบอกอีกว่าผีชิวจะพาคนไปเอาไข่มุกนางเงือกมาให้หมดอย่าจือแค้นมากจะแก้แค้นผีชิวยังไงแน่นอนว่าเอาคืนไม่ได้นะคะเพราะว่าขนาดตัวหยาจือเองก็เอาตัวไม่รอดเลย อ่าภูเขาที่หยาจือถูกกักขังอยู่ก็คือภูเขาปูโจภูเขาปูโจแห่งนี้ต้องมีการฟื้นฟูและต้องมีสารอาหารหยาจือคือปุ๋ยที่บัญชาการสวรรค์ฝังไว้ภูเขาดูดซับสารอาหารจากหยาจือทุกวันและยังดูดซับหนักกว่าเดิมด้วยแน่นอนว่าผีชิวพี่สาวเหวินซีไม่โกรธนะคะแต่แค้นมากเพราะว่าถึงสกุลเหวินจะถูกลงโทษแต่โทษไม่ถึงประหารแน่นอนนางแค้นมากเถาเทียเลยบอกว่าไม่ต้องห่วงหรอกเพราะยังไงเถาเทียเนี่ยไม่ปล่อยให้หยาจือรอดแน่หยาจือสมัยพ่อยังอยู่พ่อเป็นมังกรหยาจือก่อเรื่องทุกวันแต่ที่ไม่มีใครเอาเรื่องนั้นเพราะว่ามีพ่อคอยคุ้มกะลาหัวก่อเรื่องทุกวัน พอพ่อตายก็ก่อเรื่องและจบลงด้วยการถูกฝังใต้ภูเขาเป็นอาหารให้ภูเขาปู้โจตอนนี้ทั้งผีชิวทั้งเถาเทียไม่เอาหยาจือไว้แน่ๆสองลุมหนึ่งแต่ไม่ใช่ลุมนะคะเพราะแกมันชั่วเองไปยุ่งไปทำลายกับคนที่ไม่เกี่ยวข้องคืออยากจะเอาตัวเองไปให้คนกราบไหว้แต่สกุลเหวินนั้นค้านนั่นแหละเหตุผลว่าทำไมโดนประหารนั้นเพราะว่าไปเหยียบตีนหยาจือเข้าส่วนผีชิวไม่รู้เรื่องรู้ราวโดนเกลียดไปด้วยกรรมตามสนองในเมื่อแกอยากจะได้น้ำตามุกเงือกนั่นผีชิวก็เป็นคนขนพวกนั้นกลับมาทั้งหมดแต่หยาจือมันก็หาเรื่องตายนะมันส่งกระดูกเท่ากระดูกของกุลสกุลเหวินมาให้เหวินซีแล้วลงท้ายด้วยว่า จากหยาจือเพื่อนรักของคุณเอาตรงๆนะเหวินซีไม่ยุ่งไม่อยากจะพูดถึงมันก็มากวนให้เขาโกรธเหวินซีโกรธมากจนน้องผีเซาตี้หรือน้องผีไม้กวาดน้องอยู่ในสถานะลูกชายของผีชิวกับเหวินซีน้องก็น่ารักและบอกเหวินซีว่าจะไปต่อยกับใครที่ไหนก็ไปเอาผมไปด้วยพอรู้ว่าเมียโกรธปุ๊บรีบขับรถกลับมาบ้านเลยนะคะผีชิวพลังที่อยู่ในตัวของเหวินซีมีทั้งปี่เซียและของเถาเทียรวมกันถามว่าแกร่งไหมแกร่งค่ะเพราะว่าของปี่เซียได้มาตอนที่ผีชิวหยดเลือดลงตอนสร้างร่างให้ของเถาเทียเนี่ยได้มาตอนที่เถาเทียดึงกระดูกให้น้องตึงกระดูกให้น้องนะคะมันจะปกป้องน้องตอนที่จะมีอันตรายในจดหมายมันเขียนยุแยงด้วยนะว่าผีชิวอ่ะมีเจตนาแอบแฝงใกล้ชิดคุณคนที่เขารักไม่ใช่คุณแต่เขารักเถาเทียที่หลอกเงินเขาไปเพราะคุณเป็นคนรักเถาเทียในเมื่อเขาไม่ได้เถาเทียดังนั้นจึงคิดหาวิธีครอบครองคุณเถาเทียไม่ได้รักคุณคุณเขาแค่ถูกใจหน้าตาดวงชะตาของสกุลเหวินหาเขาว่าเขาไม่จริงใจอะไรเงี้ยตลกคืออย่าจืมประสาทกลับไหมคะสร้างเรื่องมาหกร้อยปีก่อนให้พี่สาวเหวินซีก็จะผิดแต่คนออกไปดันเป็นเหวินซีคนถูกฆ่าก็เหวินซีอ่านไปอ่านมาเนี่ยหยาจื้อมันจะชงให้เถาเทียกับปี่เซียได้กันเองบ้าเปล่าจนตอนนี้มันยังไม่รู้ว่าคนที่ออกจากคุกหนีไปไม่ใช่พี่สาวของเหวินซีแต่เป็นเหวินซีเองโง่มาแต่เกิดหรือเปล่าคะไม่งั้นพ่อคงไม่โปรดปรานเถาเทียหรอกจะยุแยงให้เขาเกลียดกันแกยังมีสติอยู่ไหมเนี่ยตอนที่เอาเถาเทียเอาเงินมาคืนใช่ไหมคะผีชิวรู้นะว่าเถาเทียเอาเงินไปทำไมคือเอาไปสร้างค่ายกลแล้วมันมีปัญหาตรงที่ว่ามันเกิดปัญหาแล้วเหวินซีได้มาอยู่ข้างกายผีชิวค่ายกลที่เถาเทียสร้างมันดันเอามาใช้กับเหวินซีทำเพื่อไม่ให้หยาจื้อหาเจอแล้วผีชิวก็เลยถือซะว่าจ่ายเงินเพื่อเมียแต่ว่าเถาเทียกับผีชิวก็ไปไหว้พ่อตาแม่ยายนะคะครอบครัวอบอุ่นมากแต่ความจริงที่หยาจื้ออยากทำลายครอบครัวสกุลเหวินนั้นเพราะว่าตอนที่พ่อยังอยู่พ่อสกุลเหวินนะพ่อเหวินยังอยู่ ยังพอเข้าใจได้แต่ที่หยาจือตั้งใจเล่นงานครอบครัวเหวินซีเพราะปู่ของเหวินซีให้ความสำคัญกับปี่เซียอ่ากับราชวงศ์มันก็เลยแค้นก็ปี่เซียเป็นสัตว์มงคลของจีนไงเขาไปกราบไหว้มังกรอะไรยังไงเออ แต่ว่าพ่อเป็นมังกรแล้วลูกก็ต้องเป็นมังกรปะคะเออแล้วแกอยากจะให้เขากราบไหว้แต่ว่าเขาไม่ไหว้ไงถ้ามีโชคชะตาของปี่เซียปีนั้นเนี่ยคนกราบไหว้ก็คงจะหลุดจากภูเขาเฮงซวยนี้ได้แต่ปู่ของเหวินซีดันแสหาเรื่องเองที่บัญชาสวรรค์ขังหยาจือเอาไว้ใต้ภูเขาปู้โจวเพราะอ่ามันคือองค์ประกอบของความไม่สงบสุขของโลกตัวหยาจือนั่นน่ะ ก็มันเป็นเรื่องจริงนะคะแล้วมันก็ยังจะปลุกพ่อมารับโทษแทนก็คือมันลูกอกตัญญูมากเถาเทียโกรธนะสุดท้ายคือโดนลงโทษแล้วตายแต่คงไม่อธิบายนะคะว่าหยาจือตายยังไงเพราะว่า มีทั้งแบบเฟิงตูมีเพื่อนของอ่าปี่เซียมีเพื่อนของผีชิวมาช่วยกันจัดการนะคะ แล้ว ผีชิวกับเถาเทียเขาก็ร่วมมือกันด้วย แล้วคิดว่าตัวเองสูงส่งแล้วใส่ร้ายเวินซี เถาทีกับผีชิวแค้นมากก็เลยมีแต่ละคนเนี่ยทำกรรมไว้ก็ต้องได้รับกรรม แล้วหยาจือก็ตาย คือนิยายเรื่องนี้นะคะ มันเป็นนิยาย feel good ก็จริงแบบนี้แหละ แต่ว่ามันเห็นความรักจริงๆของผู้ชายคนหนึ่งทำเพื่อคนที่รักครอบครัว แล้วก็คนรัก รวมถึงเพื่อนของผีชิว ผีชิวไม่เอาเปรียบเพื่อนจริงใจกับเพื่อน เพื่อนเต็มใจช่วยเหลือผีชิว มันเป็นนิยายที่ดีค่ะ เพราะว่ามันไม่ได้มีดีแค่ feel good อย่างเดียว มันเป็นเรื่องราวความรักแล้วก็การอดีตของเวิร์ซีก็น่าสนใจเองด้วย แล้วสองคนเดินมาถึงจุดนี้ก็ต้องผ่านความเป็นความตายความเจ็บปวด ความไม่เข้าใจกัน ก่อนจะปรับตัวเข้าหากันได้นะคะ แล้วก็จบลงสองคู่ เถาทีกับผีชิว ก็ได้กราบไหว้บรรพบุรุษกราบไหว้สกุลเหวินร่วมกัน ยังไงนะคะ ถ้าใครชอบคลิปของนัทก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และสามารถกดโดเนทเลี้ยงขนมนัทได้ตามวิธีที่นัทแปะไว้ในคลิปได้เลยขอบคุณค่ะ
Tiada yang kurasa mencinta.